เลดี้บัคเธอเท่ที่สุดเลยอะ ฉันขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมอะ สวัสดีทุกคน ดูนั่นสิ ลาบูบู พวกเรารักเธอมาก ลาบูบูเธอเจ๋งที่สุดเลยนะ ฉันมีของขวัญมาให้ทุกคนด้วยนะ มินิลาบูบูสำหรับทุกคนยังไงเล่า โอ้เราต้องไปก่อนแล้วล่ะ bye bye เหนื่อยจังเลยอะ Hmm. โอ้เลดี้บัคดูเศร้าๆอยู่นะ อย่าเศร้าไปเลยงั้นมาเล่นเกมกันเถอะนะ ไม่มีใครสนใจฉันเลยอะมันก็เป็นเพราะเธอยังไงเล่า อ๋อจริงด้วยอะ ถ้างั้น เธอลองแปลงโฉมเป็นลาบูบัคดูดีไหม ลาบูบัคงั้นเหรอ ฉันเนี่ยนะ ฉันไม่ค่อยแน่ใจเลยอะไปกันเถอะ มาลองดูกันเลยดีกว่านะ อืม เธอต้องมีชุดใหม่แล้วอ่ะ แต่ฉันไม่ได้ขนฟูเหมือนเธอนี่นะ เราต้องคิดอะไรออกแน่นอนอะใช้อันนี้หน่อยแล้วกันนะ
What?
เราต้องเก็บขนฟูๆมาทำชุดกันก่อนนะ อ๋อ แล้วฉันจะไปหาขนฟูๆมาจากไหนกันเล่า นี่แหละสมุดโน้ตฉันน่ะ นี่ไงเอาไปได้เลย แล้วเราจะเอาอะไรอีกดีล่ะเนี่ย ดูนี่สิ ไม่ใช่อันนั้นเรานะฮักกี้วักกี้ก็ดูใช้ได้เหมือนกันนะจ๊ะ อะไรกันเนี่ยโอ้โอ้ยช่วยด้วย เป็นอะไรไปน่ะ นี่เธอโอเคไหมเนี่ยฮะ นี่ไงชุดนุ่มๆของพวกเราเสร็จแล้ว เออ แต่มันเป็นสีน้ำตาลไม่ใช่เหรอ มันดูไม่ค่อยสวยเลยอะ เออ งั้นมาจัดการเรื่องนี้กันเลย อยู่ไหนกันนะ นี่ไง ดูสิ เอาลูกอมไปใส่ถุงได้เลย จากนั้นก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ ว้าว ดูเหมือนจะได้ผลด้วยอะตอนนี้มันกลายเป็นสีแดงไปแล้วอะแต่ยังขาดจุดสีดำอยู่นะ แล้วเราจะไปหาจุดพวกนั้นจากไหนดีอะ อืม งั้นลองซุปเปอร์แชนดูหน่อยดีกว่า ว้าว แล้วเราเอาไงต่อดีเนี่ย โอ้ย ดูนี่สิ จมูกยักษ์งั้นเหรอ ฉันว่าฉันเข้าใจแล้วอะ นี่มันแผ่นลอกสิวเซียนนี่นะ เราได้แผ่นลอกสิวเซียนมาแล้วนะ หนึ่งสองสามเสร็จแล้ว
Yeah.
นี่ไงเอาไปเลยนะ ฉันจะไปทำอะไรดีเนี่ยส่งมาได้เลยนะ โอ้ย รับให้ดีแล้ว ได้แล้วเป่ามาได้เลย ว้าว นี่ไง
Uh-huh.
ว้าวเจ๋งมาก
ฉันชอบมันมากเลยอะ
เย้ได้ผลด้วย ชุดของพวกเราพร้อมแล้ว
ว่าแต่ต้องทำอะไรต่อนะ
แหม งำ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 อร่อยจังเลย ไม่นะไม่หยุดเลยอะ
นั่นมาของฉันสำหรับชุดของฉัน ถ้าไม่มีสมุดเล่มนั้นเธอก็เป็นลาบูบักไม่ได้หรอก
ดูนี่สินี่มันอะไรเนี่ยสำหรับสมุดเล่มใหม่ต้องใช้ไลค์ตั้งหมื่นหนึ่งเลยอย่างนั้นเหรอ
What?
ฉันไม่ได้มีไลค์เยอะขนาดนั้นหรอกนะ
อ๋อหวัดดี
หวัดดีทุกคน ช่วยกดไลค์วิดีโอนี้ให้กันหน่อยนะเราต้องการหนังสือเล่มใหม่ด่วนเลยฉันอยากเป็นลาบูบักมากๆอะ ได้ผลด้วยอะขอบคุณมากนะ พวกคุณช่วยเราไว้เลยนะเนี่ย หน้ากากงั้นเหรองั้นเราขอเลือกหน่อยได้ไหม
อ๋อแล้วขยับดูสิจ๊ะ
Uh-huh.
เอาเป็นขนาดกลางๆก็แล้วกันแล้วเราต้องทำอะไรต่อเนี่ย
What?
ดีดนิ้วได้เลย
อืม มันก็แปลกๆอยู่นะแต่ฉันว่ายังขาดอะไรไปบางอย่างอยู่ ฉันยังไม่มีหูกับฟันเลยนี่นะ
งั้นมาทำหูและฟันให้เหมือนกับของฉันกันเลยนะ เพื่อให้หน้ากากมีหูเธอก็ต้องมีมัน ก่อนนะนะ สวัสดีทุกคนโอ้
หวัดดี
อยากได้หูอย่างนั้นเหรอเรื่องนี้มันง่ายมาก นี่มันอะไรกันเนี่ยเธอต้องเดาว่าหูของลาโบโบอยู่ตรงไหนกันน่ะ
What?
ง่ายจะตายไป นี่มันหูของสติ๊กอย่างนั้นเหรอ
เธอมีสิทธิ์เดาได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
แค่ครั้งเดียวเองเหรอ
ตั้งสติก่อนนะเลดี้บัค
จะเลือกอันไหนดีเนี่ย ฉันก็ไม่รู้จริงๆอะ ทุกคนฉันต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยคนไหนมีหูของลาบูบูอยู่ข้างในอย่างนั้นเหรอช่วยพิมพ์มาบอกฉันหน่อยนะขอร้องละได้โปรด เจอหรือยังอะ เฮ้ยขอบคุณมากนะฉันเลือกสีเขียวก็แล้วกันน่ะ
ฉันต้องไปก่อนแล้วล่ะ
Goodbye.
คราวนี้ก็ต้องได้หูของลาบูบูมาแล้ว
Uh-huh.
ฮะอะไรเนี่ย ยามันหมดอายุแล้วเหรอทำไงดีล่ะเนี่ยทีเนี้ย
ฉันคิดออกแล้วอ่ะ
Yeah.
อ๋อ แล้วทำไมต้องใช้รูปของฉันด้วยล่ะ
What?
เดี๋ยวต้องมาก๊อปปี้แล้วก็ตอนนี้เธอก็มีหูสองข้างแล้วล่ะ
Uh-huh.
ชิชิว้าว
ดูดีมากเลยอะดีดนิ้วได้เลยนะ
แค่นี้เราก็มีหูครบแล้ว เหลือแค่จมูกกับฟันแล้วล่ะ แล้วจะทำจมูกยังไงดีเนี่ย โอ้ย ให้ฉันลองใช้ภาพนี้อย่างนั้นเหรอ
อ่าฮะ
โอเค เออ หูกับจมูกของเราก็พร้อมแล้ว
รีบไปดีดนิ้วกันได้เลย ได้ผลด้วย
หน้ากากของพวกเราเสร็จแล้วอะ แล้วเราต้องทำอะไรต่อนะ ฉันต้องมีอุ้งเท้าแบบนี้
อ๋อฉันว่าฉันเอามันมาด้วยนะ
มันดูดีมากแต่จะไปหาจากไหนดีเนี่ย นี่มันเหมือนกับเกม Twister เลยอะ รางวัลของเกมนี้คืออุ้งเท้านุ่มๆอย่างนั้นเหรอ ฉันจะต้องคว้ารางวัลนั้นมาให้ได้เลยอะ โอ้โอเค
มันจะเจ็บไหมเนี่ย
หลบไปเลยล่ะ เอาล่ะไปกันเลยดีกว่า มือกับเท้าอย่าเพิ่งสับสนนะต้องระวังหน่อยแล้ว โอ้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  ฉันกำลังจะล้มแล้ว เกือบไปแล้วไหมล่ะ
เธอทำได้แล้วอ่ะ
อีกนิดเดียวเอง อีกแค่ก้าวเดียวก็ถึงรางวัลใหญ่ของพวกเราตอนนี้รางวัลนี้ก็เป็นของฉันแล้ว วู้ฮู้
ไปเธอเลยเธอเลยเธอเจ๋งมากเลยอ่ะ
แล้วต้องทำอะไรต่อเนี่ยมันควรจะฟูๆไม่ใช่เหรอแต่ของฉันก็เป็นพลาสติกนี่นะ โอ้ใครมากัดขาของฉันเนี่ย นี่มันสัตว์ประหลาดอย่างนั้นเหรอ
ไม่ต้องกลัวนะลูกพี่ลูกน้องฉันเองเขาชื่อลิตเติ้ลดูดูดูนะจ๊ะนี่รูปของฉันกับเขาตอนไปเข้าค่ายฤดูร้อนด้วยกันน่ะ
แหมโอเค
ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ขว้างถ้วยนั่นไปให้เขาได้เลยอะ ระวังระวังหน่อยล่ะ
ดูเหมือนถ้วยมันจะดูนุ่มขึ้นแล้วอะ เรียบร้อย
อ่าฮะ
นี่จ้ารับโยโย่ไปได้เลยนะ
ได้ผลด้วยโยโย่ของพวกเรานุ่มขึ้นเยอะเลยอะ
ขอบคุณมากเลยลิตเติ้ลดูดู ตอนนี้ฉันก็พร้อมแล้วล่ะ
ว้าว ฉันขอเอาหนังสือเล่มนี้ไปด้วยได้ไหมอะ
ดูสินั่นมันลาบูบักนี่
ว้าว งั้นเรามาถ่ายรูปกันเถอะ ตอนนี้เธอไม่ได้เป็นเลดี้บัคแล้วเหรอ
ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ
Hmm.
เธอดูเศร้ามากเลยอะ Hmm. เดี๋ยวก่อนนะฉันไม่สามารถทรยศแฟนๆได้หรอก ฉันนี่แหละเลดี้บัคตัวจริง
เลดี้บัคเธอจริงๆด้วยดีใจที่ได้พบเธอนะ
งั้นเราไปเล่นกันเถอะนะ
น่ารักจังเลยอะบ๊ายบาย
ลาบูบูช่วยฉันหน่อยสิฉันอยากสร้างบ้านในสไตล์ลาบูบูมากเลยอะ
ได้สิแน่นอนอยู่แล้วอะ นี่ไงเล่าเธอต้องใช้สิ่งนี้ด้วยนะ ว้าว โอ้แน่ใจสิเราทำได้แล้ว ตอนนี้เราต้องใช้กรรไกรด้วยนะ แต่ฟันแหลมๆของฉันก็ใช้ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ดูสิฉันทำอะไรได้บ้างอะ เออฉันว่าเราควรใช้กรรไกรดีกว่าไหมอะ กรรไกรแบบนั้นมันน่าเบื่อมากนะ เธอนี่เจ๋งสุดๆเลย แล้วตาของพวกเราล่ะทำไงดีเนี่ย ใจเย็นๆก่อนนะฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ช่วยพวกเราหน่อยสิเจ้าตัวน้อย โอเคคิมถึงตาเธอแล้วอะ แต่ต้องทำอะไรต่อนะแค่พยายามโยนให้โดนก็พอแล้วฉันต้องทำมันได้แน่ ขวาอีกนิดแล้วก็ซ้ายอีกหน่อยเอาเลย เห็นไหมล่ะ มาดูกันต่อดีกว่า เจอเป้าหมายแล้ว สุดท้ายเราก็ชนะสักที โอ้โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นหรอกนะ นั่นอะไรนะแล้วอย่าทำแบบนั้นอีกนะคิมเฮ้ยโอเค แต่ฉันว่าบ้านของพวกเรามันต้องขนฟูกว่านี้หน่อยจริงด้วยอ่ะอย่าลืมบุผ้านุ่มๆด้วยล่ะ แบบนี้ไงแบบเนี้ย ดูสิเจ้าตัวน้อยมาดูกันมาเร็วไม่ต้องกลัวหรอกนะนี่มันอร่อยมากเลยลองดูสิ เด็กดี ถึงตาเธอแล้วล่ะเพื่อนรัก เดี๋ยวฉันจัดการให้เองดอลลี่ฉันขอค้นฟูๆของเธอหน่อยได้ไหมเฮ้อ เธอดูดีสุดๆเลยเธอช่วยได้เยอะเลยนะเนี่ย ตอนนี้เราก็มีผ้าห่มนุ่มๆแล้ว
Wow!
แต่ว่ายังเป็นสีขาวอยู่เลยนะ ท่าทางเราจะพลาดแล้วนะสิ ดูขนมพวกนี้สิ อ๋อเรามีลูกอมเยอะมากเลยนี่วู้ เดี๋ยวฉันจัดการให้เองนะ ฉันต้องใช้เหรียญแบบนี้ด้วยนี่ไง มาเริ่มเดินเครื่องกันเลย เดี๋ยวฉันจับมันให้เอง ยังไงเธอก็หนีฉันไม่พ้นหรอก ดูสิฉันทำได้แล้ว เกือบได้แล้ว ใช่แล้วล่ะนี่แหละรางวัลของพวกเรา ลูกอมสีลาเวนเดอร์ไงล่ะพอดีเลย เติมโคลาเข้าไปหน่อยดีกว่า มันก็ฟังดูน่าสนุกดี เอ้าคิมเธอทำอะไรของเธออยู่นะฉันกำลังทำ candy pop เนี่ย พร้อมสำหรับเซอร์ไพรส์หรือยังจ๊ะ ฉันว่าก็ดูดีอยู่นะแต่ต้องใส่ลูกอมเข้าไปเพิ่มหน่อยแล้วเพื่อนรักขอเหรียญอีกเหรียญจะได้ไหมอะฮะเอาไงดีเนี่ย
Oh, wow. Hmm.
ทุกคนมาช่วยพวกเราหน่อยได้ไหมอะเอออย่าลืมมากดไลค์ให้กันด้วยนะจะได้ไปหาเหรียญมาเพิ่มไง เรายังต้องการการกดไลค์เยอะเลยล่ะ เก่งมาก เราได้เหรียญมาเพิ่มแล้ว มาลุยกันต่อเลย ตอนนี้มาเขย่ากันได้เลยแล้วก็ และนี่คือผ้าห่มสีชมพูของเราเนี่ย
มันนุ่มแล้วก็น่ากอดมากเลยอะ แต่มันยังขาดหน้าตาน่ารักน่ารักไปนะ
เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง นี่ไม่ใช่เวทมนต์หรอก นี่แหละที่เขาเรียกว่าฝีมือเนี่ย เสร็จเรียบร้อย เธอชอบมันมะ
ไม่ค่อยชอบฉันว่ามันเล็กเกินไป ต้องทำให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้หน่อยแล้ว
เธอก็พูดถูกนะเพื่อนรัก
มีแค่เห็ดของมาริโอเท่านั้นแหละที่ช่วยพวกเราได้นะอืมโอ้ใช่แล้วไปกันเลยดีกว่าคิมเราต้องรีบหน่อยแล้ว เธอดูเหมือนเจ้าหญิงเลยอะ โอ้มาริโอ มาริโอเจ้าหญิงที่ชื่อพรำร้อนได้อยู่นะ
ใครเนี่ย ว่าไงสาวๆ ทำไงดีอะลาบูบู
รีบขอเห็ดจากเขาเลยนะ
โอ้ยมาริโอ ที่รักเฮ้ยเธอไม่ใช่เจ้าหญิงพีชจริงๆป่ะเนี่ยฉันว่าไม่น่าใช่หรอกนะโอ้โอ้แย่แล้วล่ะ
คิดจะมาหลอกฉันอย่างนั้นเหรอ ถึงเวลาลงมือแล้ว ขอเห็ดสักอันหนึ่งได้ไหมขอร้องอ่ะ
จริงด้วย โอ้ทำไงดีทุกคน บอกฉันมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง ฉันว่าทุกคนก็พูดถูกโอ้เอาเห็ดนี่ไปได้เลยนะ มาริโอนายช่วยพวกเราไว้เลยอะ
ลาก่อนสาว
ๆเรามีอย่างที่ต้องทำก่อนนะ perfect ไปเลยอะ
แต่ฉันว่ามันยังแปลกๆอยู่นะ
จมูกมันหายไปไหนกันเนี่ย
งานนี้เหมาะกับฉันสุดๆเลย <laughs> ฉันจัดการให้เองนะ ไปไงล่ะ อันนี้ต้อง work แน่นอน
ฉันไม่ค่อยมั่นใจเลยอะ
มาจัดการเรื่องนี้กันเลยดีกว่าเพื่อนรัก
แต่จมูกของลาบูบูไม่ใช่แบบนี้หรอกนะ
อ๋อน่าเศร้าจัง
ยังไงก็ต้องคิดออกแน่นอน ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ช่วยฉันหน่อยสิจ้าเพื่อนรัก
ได้สิเราทีมเดียวกันอยู่แล้วนี่นะแล้วตอนนี้ล่ะสุดท้ายจมูกของเราก็เสร็จสักที
น่ารักมากเลยอะ แล้วตาของเธอล่ะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
อ๋อฉันรู้แล้วนี่คือถั่ววิเศษนะ มันไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยสักครั้งเดียวอ่ะนะ
ว่าแต่มันใช่ยังไงกันเนี่ย
แค่เติมน้ำเข้าไปหน่อยก็พอแล้ว
โอ้โอ้ระวังหน่อยนะ
โอ้ยโตเร็วจริงๆเลยเจ้าตัวน้อย
สุดยอดไปเลย
ขอเด็ดกลีบของนายหน่อยได้ไหมอะฮะ
อ่าฮะ
ในเวลามาทำหน้าต่างให้บ้านของลาบูบูกันแล้ว มาวางให้มันเข้าที่กันเถอะเปิดแล้วก็ปิดได้เลย ว่าแต่ทำไมเราไม่ใส่ glitter เข้าไปหน่อยล่ะเรื่องนี้มันง่ายมากเลยดูสิ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้วล่ะ ถึงเวลาสำหรับตอนที่เจ๋งที่สุดกันแล้ว นี่แหละรอยยิ้ม signature ของลาบูบู อันนี้น่าจะยากอยู่นะโอ้โอ้ ฝนจนพังหมดแล้ว อ๋อโทษทีนะ แต่เออฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ เราต้องมาโทรหานางฟ้าฟันน้ำนมกันหน่อยแล้ว ฝันดีนะจ๊ะเพื่อนรัก นี่มันอบอุ่นมากเลยอะ แล้วตอนนี้เราก็แค่ต้องรอ มีฟันน้ำนมอยู่แถวนี้บ้างไหมนะ <laughs> งั้นมันแลกกันหน่อยดีไหมจ๊ะ เยี่ยมไปเลยของแบบนี้มันดูดีมากๆเลยนะเนี่ย นี่มันแฟร์สุดๆเลยแหละ ฉันว่าไม่แฟร์หรอกนะ ลาก่อนนะจ๊ะ เราต้องการรอยยิ้มสุด perfect ของลาบูบู โอ้นั่นน่ะเหรอรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ไม่นะ โอ้เจอแล้วล่ะ perfect เลยอะ ถ้าเธอฟันหลุดอีกก็ติดต่อฉันได้เลยจ้ะ เราใกล้จะเสร็จแล้วล่ะคิม เออฉันฉันทำอะไรลงไปเนี่ย แต่มันก็ดูดีขึ้นเยอะเลยอะตอนนี้บ้านของเราก็มีฟันแล้วแหละนะ มาติดกาวกันเลยดีกว่า รอยยิ้มนี่ perfect สุดๆเลย
ฉันไม่ได้มาขัดจังหวะใช่ไหมอะฮะ
วันนี้เราไม่ได้ชวนใครมาหรอกนะ ไม่มีใครอยู่บ้านหรอกนายไม่มีทางจับเราได้หรอกนะหวังว่าเขาจะหาพวกเราไม่เจอ
ฉันอยากเล่นบ้าง
นายก็ไปเล่นบ้านเอิญเซ่
เดี๋ยวฉันต้องจัดการหน่อยแล้ว ใช่แล้วบ้านของพวกเธอโดนดีแน่ หาเกี่ยวชนะทุกคนได้แล้ว งั้นฉันไปล่าเหยื่อต่อดีกว่า
อ่าฮะ ฉันว่าเขาน่าจะไปแล้ว บ้านของเราพังหมดเลยอ่ะ อย่าตกใจไปเลยเพื่อนรัก มาทำความสะอาดที่นี่กันดีกว่านะ นี่ไงดีขึ้นเยอะเลย แต่ว่ารอยยิ้มนี่เขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาตกแต่งมันด้วยโคล่าแบบนี้หน่อยแล้ว ยังไงอะมาจัดฟันกันหน่อยดีมากฉันได้ทุกเคสเลยนะ ทำตามฉันเลยล่ะ หนึ่งสอง ทาดา ได้เวลามาถอดเหล็กดัดฟันกันแล้วอ่ะ เธอที่เจ๋งสุดๆเลย มากอดกันหน่อยดีกว่านะ สุดท้ายฝันฉันก็กลายเป็นจริงสักทีนะ เพื่อนรักจะมีเซอร์ไพรส์มาให้เธอด้วยอ่ะ ให้ฉันงั้นเหรอ มาลองใส่กันเลยดีกว่า เธอนี่ดูดีสุดๆไปเลย เดเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถึงเวลาที่เธอจะต้องออกไปผจญภัยแล้วล่ะจ้า
ฉันจะคิดถึงเธอนะจ๊ะเพื่อนรัก นี่มันใครกันเนี่ย อ๋อยินดีที่รู้จักนะจ๊ะ
สวัสดีฉันชื่อบิงโกตอนฉันมาเร็วฉันจะพาเธอไปดูอะไรเจ๋งๆเอง
นี่ต้องน่าตื่นเต้นมากแน่เลย